สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาอัดเทียบที่เวลาเที่ยง ห้าสิบ นาทีนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ วันพุธผมก็จะมาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะครับ ต่อจากเมื่อวันจันทร์นะว่าหลังจากวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้นะครับ แนวโน้มทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ จะมีการวางแผนซื้อขายทองคำกันแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีครับ ถูกใจนักลงทุนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ ส่วนใครนะครับที่มีคำถามอะไรก็ตามนะครับ ต้องการจะติดต่อผมโดยตรงนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ส่วนใครที่ไม่กล้าโทรไม่กล้าไลน์นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการติชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ใครที่กดไลค์ ใครที่คอมเมนต์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านครับ ได้กำไรจากทองคำทั่วหน้ากันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตแนวโน้มทองคำกันนะครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ ในเรื่องของโครงการเทรดทองได้ทองครั้งที่สิบนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับหลายๆท่านที่สนใจนะครับ เดี๋ยววันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะเริ่มสะสมจำนวนหลอตกันแล้วนะครับ เทรดครบทุกๆ ห้าสิบ หลอตนะครับ ทางโบรกสปอนเซอร์เขาก็จะแจกทองคำให้หนึ่งสลึงนะครับ ก็เทรดมากได้มากนะครับ ไม่มีการจำกัดจำนวนทองนะครับ จาก สอง บาท สาม บาท สี่ บาททองเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของผมนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับนอกเหนือจากที่มีใน YouTube นะครับ ก็จะมีวันอื่นๆนะครับ แล้วก็รวมถึงการเคาะซื้อเคาะขายให้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครสนใจนะครับ ใครเป็นมือใหม่เพื่อเล่นเล่นทองคำนะครับ อยากได้ไกด์ไลน์หรือว่าคำแนะนำที่ปรึกษาจากผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับก็เป็นไลฟ์สดเลยนะครับ ผมไม่มีสคริปต์นะ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดพูดผิดพูดถูกประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เอ่อสำหรับทองคำนะครับ ก็อย่างเห็นได้ว่ามันยังไซด์เวย์ไปมาอยู่นะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเอาภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมตอนนี้เนี่ยทองคำยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวนะครับ ที่สำคัญครับตอนนี้เนี่ยเทรนขาลงระยะกลางกับยาวเนี่ยเสียสมดุลทั้งคู่นะครับ เมื่อเสียสมดุลแบบนี้นะครับเราต้องแยกกันก่อน ถ้าเกิดเรามองตามเทรนด์นะครับแน่นอนทองคำเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับอาจจะหลุดต่ำกว่า สองพัน เหรียญเลยก็ได้ในอาทิตย์นี้นะครับแต่พอมันเสียสมดุลแบบนี้นะครับมันก็เลยมีเหตุทำให้ผมเนี่ย เอ๊ะใจนะครับว่ามันเสียสมดุลทั้งคู่เลยนะครับทั้งระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับโดยจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นเนี่ยระยะกลางนะครับปัจจุบันอยู่ที่ตำแหน่งราคา สองพันสามสิบห้า เหรียญนะครับในส่วนของจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวครับปัจจุบันนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา สองพันหกสิบ เหรียญนะครับก็จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางกับยาวเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับสองศูนย์สามห้ากับสองศูนย์หกศูนย์นะครับ อ่ะ ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าภายใน สองสาม วันนี้นะ ราคาทองคำนะครับมันผ่านด่าน สองศูนย์สามห้า ขึ้นไปได้นะครับบอกได้เลยว่าเสี่ยงเปิดซื้อบายไปเลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับถ้าทะลุ สองศูนย์สามห้า ขึ้นไปได้นะครับเป้าหมายสูงสุดที่ผมคำนวณได้นะครับทองคำเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นไปถึงประมาณ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ จนถึง สองศูนย์เจ็ดห้า นะครับนี่คือเป้าหมายสูงสุดที่ผมคำนวณได้นะครับฟลุกจริงๆนะครับอาจจะไปถึงประมาณ สองศูนย์แปดห้า ได้เลยนะครับแต่ย้ำนะจะต้องผ่านด่าน สองศูนย์สามห้า ได้ก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดทองคำครับยังผ่านด่าน สองศูนย์สามห้า ไม่ได้นะครับในวันนี้คืนนี้เลยนะทองคำนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อเนี่ยลึกสุดนะครับได้ถึงประมาณ สองศูนย์ศูนย์สาม จนถึง สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับฟลุกจริงๆนะครับอาจจะไปจบที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญเลยก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วครับ ตัวแปรสำคัญนะครับด่านสำคัญที่ทองคำจะลงได้หรือไม่ได้ครับยังอยู่ที่เดิมก็คือ สองศูนย์สองศูนย์ ครับหรือ สองพันยี่สิบ เหรียญนั่นเองแล้วก็ ด่านที่จะทำให้ทองคำขึ้นได้หรือไม่ได้อยู่ที่ สองศูนย์สามห้า นั่นแปลว่า สองสาม วันนี้ครับกรอบแคบมากนะครับอยู่แค่ สองศูนย์สองศูนย์ ถึง เอ่อ สองศูนย์สามห้า แค่นั้นนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำจะไปต่อข้างนั้นทันทีนะครับอ่าจบภาพรวมไปแล้วนะทีนี้เราก็มาดูจุดเข้าซื้อกันบ้างนะครับสำหรับคนอยากเปิดซื้อบายนะอันดับแรกเลยครับตั้งเปิดซื้อบายสต็อปรอไว้เลยครับที่ราคาอ่า สองพันยี่สิบแปด เหรียญนะครับ สองศูนย์สองแปด ทะลุ สองศูนย์สองแปด ขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณเอ่อ สองศู ศูนย์สามสี่ จนถึง สองศูนย์สามหก นะครับ แล้วก็เปิดซื้อ buy อีกไม้หนึ่งครับ ถ้าเกิดทองคำผ่าน สองศูนย์สามสี่ ขึ้นไปได้นะ ไปรอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ สองศูนย์สี่สี่ จนถึง สองศูนย์สี่หก นะครับ แล้วก็มาสุดท้ายครับ ซื้อที่ราคา สองศูนย์สี่หก นะครับ ทะลุไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ สองศูนย์ห้าห้า จนถึง สองศูนย์ห้าเจ็ด ได้เลยนะครับ อ่า นี่คือสำหรับคนที่อยากเปิดซื้อนะ ทีนี้สำหรับคนที่อยากเปิดขาย sell นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ ก็ไม้แรกครับ ก็แน่นอนอย่างที่บอกครับ ก็คือให้ตั้งเปิดขาย sell ที่ราคาประมาณ สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ หลุดลงมาได้นะครับ ทองคำก็จะปรับตัวลงต่อนะครับ เป้าหมายกำไรที่ประมาณ สองศูนย์หนึ่งสอง จนถึง สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็ตั้งเปิดขาย sell อีกครับที่ราคา สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ หลุดลงมาได้ครับ มารอปิดกำไรที่ราคาประมาณ สองศูนย์ศูนย์ห้า จนถึง สองศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ตั้งเปิดขาย sell ครับที่ราคา สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าเก้าห้า จนถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ แล้วก็มาสุดท้ายครับที่ราคา หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ หลุดลงไปได้ เปิดขาย sell ตามไปเลยครับ เป้าหมายกำไรน่าจะประมาณสัก หนึ่งเก้าแปดห้า จนถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ จบแล้วนะทั้งภาพรวมแล้วก็รายย่อยนะครับ ไหนขอดูหน่อยซิว่า Gold Spot มีอะไรอีกไหมอ่ะ ไม่มีแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วครับก็อ่า Gold Spot หรือว่าแบบ เอ็กซ์ เอ ยู ต่อ ยู เอส ดี นะครับ สามารถนำไปปรับใช้ได้ตามแผนนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของคนเล่นทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทองแท่งออนไลน์ หกจุดห้า เนี่ยนะครับ ผมก็จะมีอัปเดตในกลุ่ม วี ไอ พี อยู่แล้วนะ คนที่เอ่ออยากได้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาแล้วกันนะครับ อ่ะ ในกลุ่ม วี ไอ พี ผมบอกไปแล้วว่าทองคำนะครับ จะมีโอกาสขึ้นถึงประมาณ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ประมาณ สามหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับ ก็ถึงแล้วนะ ตอนนี้ราคาทองคำแท่งออนไลน์เนี่ยวิ่งป้วนเปี้ยนที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วครับสำหรับทองแท่งออนไลน์นะ ตอนนี้ภาพรวมยังเป็นเทรนขาขึ้นแบบเต็มตัวอยู่นะครับ ก็ฉะนั้นแล้วเนี่ยย่อตัวลงมาครับ สามารถทยอยซื้อได้ตลอดนะครับ จุดสำคัญครับที่ทองคำจะเปลี่ยนเป็นขาลงนะของทองแท่ง นะครับ จะอยู่ที่ราคาประมาณ สามหมื่นสี่พัน ถ้วนนะครับ นั่นแปลว่าตราบใดที่ราคาทองคำนะครับ ยังยืนเหนือ สามหมื่นสี่พัน ถ้วนได้อยู่นะครับ แนวโน้มทองคำครับ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ เป้าหมายต่อไปอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย จนถึง สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ อันนี้ผมเคยพูดไว้แล้วเมื่อคลิปเมื่อวันจันทร์นะครับ ฉะนั้น ย่อลงมานะครับ ก็ทยอยซื้อเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่สำหรับคนที่คิดว่าฉันอยากจะเปิดขายเซลล์ อยากเก็งกำไรขาลงบ้างนะครับ ก็ให้จับตามองที่ราคา สามหมื่นสี่พันสองร้อย แล้วกันนะครับเพราะถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาทลงมาได้นะครับทองคำเนี่ยมีโอกาสจะย่อตัวลงมานะครับมาวิ่งป้วนเป็นที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย จนถึง สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับสามารถทำกำไรสั้นๆได้นะครับแล้วถ้าหลุดลงไปอีกก็สามารถที่จะเปิดขาย sell ไล่ลงมาได้นะครับฉะนั้นแล้วคนที่เปิดขาย sell อยู่นะครับก็ไล่ลงมาได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่ามีจุด stop loss ครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับถ้าเกิดใครเล่นเปิดขาย sell นะจุด stop loss พันอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับส่วนใครที่เล่นฝั่งเปิดซื้อ buy นะครับย่อลงมาทยอยซื้อทยอยซื้อเนี่ยนะครับก็มีจุดตัดจุด stop loss อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ถ้วนนะครับฉะนั้นแล้วกรอบทองคำนะครับใน สองสาม วันนี้เนี่ยสรุปง่ายๆเลยอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ถ้วนจนถึง สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับก็จะ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับจนกว่ามันจะทะลุออกข้างใดข้างหนึ่งได้ก่อนนะครับหลุดลงต่ำกว่า สามหมื่นสี่พัน ได้นะครับทองคำจะกลายเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสที่จะไหลลงได้ถึงประมาณ สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถทะลุ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทองคำมีโอกาสจะไปจบที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทได้เลยนะครับก็สรุปสั้นๆทั้งทองแท่งแล้วก็ Gold Spot เพียงแค่นี้ครับก็หวังว่าคลิปนี้ประมาณสิบนาทีนะครับก็คงมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็วันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ทีหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงนะครับวันศุกร์ผมอาจจะเข้ามาทำเป็นคลิปพิเศษให้นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ